เทศนั้นมันแยกเป็นหลาย หลายเรื่องใช่ไหม คือไปประชุม ไปเยือน
อืม
นะ
อันนี้จะถามเรื่องกูเด็ก
อ่า อันนี้คือ
ประเด็นไทยประเด็นมัน
คือ สองสองส่วน
เออ
เพราะฉะนั้น ใน
คนมีปัญหา
ในการไป เยือนเนี่ยก็ไม่มีเหตุผลที่จะ ไปก้มหน้าก้มตานะ ไม่มีอะไรอาจจะมีการ ไป ไปถ่ายรูปท่านตอนที่ท่านอ่านเอกสาร นะ เวลาที่คุยกับทาง คนต่างประเทศเนี่ย ยกตัวอย่างไปเยือนอันหนึ่งที่เราเองก็แปลกใจนะ คือตอนคุยกับทรัมป์ นะ คุยกับทรัมป์เกิดอะไรขึ้นไม่มีใครรู้หรอกเพราะว่าคุยบนโต๊ะกินข้าว นะทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่ ทุกคนรับรู้ว่ามีสมาธิสั้นไม่ฟังใครยาว พูดแต่ไม่น่าเชื่อนายกพูดสิบกว่านาที ไม่มีไม่มีบทด้วยนะ พูดปากเปล่าเนี่ยแต่ว่าล่ามแปลในห้องในตู้ทรัมป์ก็จ้องจ้องมองสิบกว่านาทีเราก็มองเพราะเราเป็นคนที่สามเนี่ย นะสนใจอยากรู้เหมือนกันว่าทรัมป์ได้ยินสิ่งที่นายกพูดเนี่ยแล้วเขาจะมี reaction ยังไงนะเพราะสมาธิก็สั้นพูดเลยว่า สิบกว่านาทีจนนายกพูดจบ แล้วเขาชวนเลยนะในระหว่างที่พูดเนี่ยนะมันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ว่า เดี๋ยวกลับไปจาก White House เนี่ยจะต้องไปร่วมในงานลงนามเอกสาร ระหว่าง มลรัฐหนึ่งกับ ฝ่ายไทย นะฮะ จำชื่อไม่ได้แต่ว่าจะไปทำกันที่โรงแรมทรัมป์บอกว่าไม่ต้องไปทำโรงแรมมามาลงนามกันที่นี่ ไปเรียกมันมาเลยนะ มลรัฐนั้นหรือบริษัทนั้น คือแสดงว่าที่นั่งฟังอยู่ตลอดเวลานะใส่ใจฟัง นะเรา take action ทันที นะมีบางอย่างที่เราไม่คิดถึงไม่คาดคิด ก็คือ เอามาทำที่ White House นะแทนที่ไปลงนามโรงแรมอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้น อะไรก็ตามที่มีข่าวว่าท่านก้มหน้าก้มตาไม่พูดไม่จาไม่อะไรไม่ใช่ สิ่งที่ท่านพูดเนี่ยท่านกรองมาจากใจเป็นเป็นคนที่ชอบอ่าน นะแล้วอ่านสารพัด นะเมื่ออ่านสารพัดก็มีเรื่องสารพัดเรื่องที่จะพูดแล้วก็ปะติดปะต่อเรื่องได้แล้วก็ การใช้ภาษาไทยเป็นเรื่องปกติเพราะผู้นำทุกประเทศเขาก็พูดอย่างนั้นนอกจากเป็นเจ้าของภาษาเองนะ อันนี้นี่เป็นตัวอย่างที่อยากจะบอกสำหรับคนที่ ไปเห็นมากับตาแล้วรับรู้แล้วไม่เพียงเพียงเห็นกับตาสนใจฟังก็สนใจรู้ด้วยว่าแต่ละประเทศก็จะมี reaction อะไร นะฮะ นี่ก็เป็น เป็น ถ้าถ้าถ้าอยากมีมีมีประเด็นอะไร ถามเกี่ยวเรื่องนี้เพราะว่าเป็นคนที่อยู่กับท่านข้างกายเนี่ยรู้ ว่าเราความเตรียมความพร้อมอย่างไร
ค่ะ
นะ กับเสียงกาอันนี้มีอีกรายการหนึ่งเสียงกาโน่นประธานาธิบดีสิริเสนาเนี่ย เขาเรียกว่าไม่มีสคริปต์เลยคนแปลนี่แทบตาย นะคนแปลแทบตายแปลไม่ทัน
ได้ รัฐมนตรีค่ะในส่วนของการประชุมเอเปกในประเทศไทยที่เรายังยังคงเดินหน้าแล้วก็เป็นไปตามแผนอยู่ใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าจะมีในการสู้รบระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครน
อ๋อแน่นอนแน่นอน คือขณะนี้เรามีอยู่สามรายการประชุมที่กำลังต้อง ร่วมกันคิดร่วมร่วมกันทำในระยะเวลาเดียวกันก็คือ อาเซียน Summit
ค่ะ
นะฮะในเดือน November ซึ่งผมจะเป็น ประธาน แล้วต่อด้วย จี ยี่สิบ ก็ต่อด้วยไทย นะมันจะต่อกันเลย
อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเราสามประเทศเนี่ยจะคุยกัน ว่าจะเดินอย่างไรเพราะฉะนั้น
อืม
ทั้งสามประเทศเนี่ยก็เดินเต็มตัว
ค่ะ
ในแง่ของการเตรียมการการประชุม
อืมรวมถึงของไทยของเราด้วย
เอาแน่นอนนะเพราะมันอยู่ใน
ค่ะ
ห่วงเวลาเดียวกันและเชื่อมโยงกันนะฮะแล้วก็ผู้นำเวลาเขามาเนี่ย เขาก็มีเหตุมีผลที่จะต้องอยู่กันในแต่ละ
ก็จะวาง
การประชุมจนกระทั่งเสร็จสิ้น
ค่ะค่ะ ค่ะแล้วการประชุมเอเปกของเรานี่มันมันจะมีการ confirm ผู้นำอย่างสหรัฐเนี่ยหรือว่าผู้นำประเทศอื่นๆที่เข้าร่วมนี่เรา
อ่าแล้วเราก็เชิญทั้งโดยวาจาอะไรไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ส่วนใหญ่ก็
ค่ะ
ก็มีการตอบสนองที่ดีแต่แน่นอนในเรื่องเหล่านี้มันก็อยู่ในช่วง
ค่ะ
ว่ามันมีปัญหาอันใด
ค่ะ
ที่เป็นปัญหาฉุกเฉินที่เกิดขึ้นหรือไม่ที่ทำให้เขาต้องเปลี่ยน แนวคิด
อ๋อ
อย่างของสหรัฐเนี่ย
ค่ะ
สหรัฐเนี่ยเขาจะเป็นเจ้าภาพต่อจากเรา นะฮะเอเปกนะฮะ
อืม เอเปกครั้งต่อไป
ครั้งต่อไปเพราะฉะนั้นก็มีเหตุมีผลนะที่จะมารับช่วง
ค่ะ อะฮะ
นะฮะการเป็นประธานต่อ
อ๋อค่ะ
นะ ในเมืองไทย
ค่ะ เออ
นะฮะแล้วหลายเรื่องมันก็เชื่อมโยงต่อไปด้วย
ก็จะเชื่อมโยงต่อกันด้วยค่ะก็ถือว่าไทยก็มีความพร้อมในเรื่องของการรองรับผู้นำในต่างประเทศที่จะเข้าร่วมเอเปกเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่ไม่มี question คือเราเราไม่มีคำถามเกี่ยวเรื่องนี้หรือข้อกังขาเพราะว่าการเตรียมการประชุมเนี่ยเราก็ต้องเตรียม
อา ค่ะ อา ค่ะ
ในทุกแง่มุมไป
ค่ะ
ให้ครบ ส่วนที่ว่า
อา
มันต้องมีการ ปรับ เปลี่ยนแก้ไข การเตรียมการของเราอย่างไรนี่ก็อยู่ที่สถานการณ์ นะฮะ
อืม
ที่จะเป็นไป
ค่ะ
นะฮะในระยะเวลา ถัดไปสถานการณ์ของโลกของภูมิภาคหรือของประเทศนั้นๆนะฮะหรือไม่ได้ของเราเอง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็แค่นั้นนะ
ค่ะ ได้เห็นเห็นในส่วนของก่อนนะคะเห็นในส่วนของนายกเซ็นคำสั่งเรื่องติดตามสถานการณ์วิกฤตน้ำมันโลกแล้วก็เห็นท่านรองเป็นประธานด้วย ตรงนี้นะคะมัน
อ๋อไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้เป็นเรื่องปกติ
ในส่วนของสบช
นะฮะ อ่า
อ่า
เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
ผมไม่ได้เป็นประธานนะ
ใช่ค่ะ เป็นรอง
อ่าแต่ว่ามีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องตั้งแต่ไปซาอุดีนะเราไปเจรจาเรื่องน้ำมันกับซาอุดีคุยกับรัสเซียเรื่องน้ำมันเอ่ยและอะไรต่างๆนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ มอง มองสถานการณ์เรื่องปัญหาราคาน้ำมันแพงนี่มัน มันอาจจะต้องยืดเยื้อ
ก็ขณะนี้มันเริ่มลดแล้วเนี่ยนะฮะแต่อะไรก็ตามมีลดแล้วมันก็ต้องมีเพิ่ม
อืม
นะฮะ
ค่ะ
หรือเพิ่มแล้วก็มีโอกาสลดมันเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นณวันนี้ ทุกประเทศก็จำเป็นต้องติดตามเรื่องนี้นะฮะโดยเฉพาะมันเชื่อมโยงกับอีกหลายเรื่อง นะเรื่องราคาสินค้าเรื่องอะไรต่ออะไร แล้วราคาสินค้าเหล่านั้นมันก็จะ ไปเชื่อมโยงกับ เงินในกระเป๋าของเรานะฮะความขาดแคลน สิ่งต่างๆที่เป็นผลมาจากการใช้น้ำมัน
ค่ะ
นะฮะทางด้านการเกษตรทางด้านอื่นๆนะเพราะฉะนั้นมันมันมันโยงไปหมดเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะบอกตัดสินอะไรได้ณวันนี้โดยไม่คุยถึงเรื่องน้ำมันเลย
ค่ะ
นะครับ
ย้อนย้อน
ปุ๋ยก็เราก็เหมือนกัน นะเรื่องของอาหารความมั่นคงอาหารก็อยู่ที่ปุ๋ยด้วย
อะฮะ ค่ะ ความมั่นคงด้านอาหาร ใช่
นะ
ครับย้อนย้อนกลับไปสหรัฐตอนนี้เขามีท่าทีอย่างไรครับว่าจะมาหรือไม่มาผู้นำสหรัฐนะครับในประเทศเอเปกต้องรอประมาณช่วงเดือนไหน
ถามตอบไปแล้วเมื่อกี้ตอบไปแล้ว
ก็จบไปแล้ว <chuckles> เออ
อืมอืมครับ
เมื่อกี้ตอบไปแล้ว
ท่าน
ครับ
มันมีเหตุมีผล
ท่านท่านท่านรัฐ ท่านรัฐมนตรี เอ่อ ขอถามความคิดเห็นทางการเมืองบ้างนะคะ ในการอภิปรายครั้งเนี้ยเชื่อว่าจะครั้งสุดท้ายของรัฐบาลด้วย เชื่อว่าจะผ่านไปด้วยดีไหมคะ
ก็ทุกคนก็หวังเช่นนั้น
ค่ะ
นะแล้วประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ก็เหมือนกันผมคิดว่านะเพราะ ประชาชนจะได้ประโยชน์จากเสถียรภาพ
อืม
ของประเทศ นะถ้าประเทศมีเสถียรภาพที่ดี นะมันก็จะทำให้เรามีฐานะที่ดี
ค่ะ
ในแง่ นะของการดำเนินนโยบายต่อการทำกิจกรรมต่อนะการดำเนินการ ตามมาตรการทั้งหลายแหละที่มีอยู่นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการ แข่งขันกับนานาประเทศ
อืม
นะฮะเพราะถ้าเสถียรภาพไม่ดีเนี่ยภาวะการแข่งขันของเราก็จะถดถอย
ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านหรือ
อืม
หรือที่ห่างไกลก็ตาม
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น ประโยชน์มันมีจริงนะอยู่กับ
อืม
ประชาชนส่วนใหญ่ของเราไม่ว่าในวงการอาชีพใด
อา
ที่จะเห็นเสถียรภาพของประเทศ
ค่ะ
เดินต่อไปไม่ต้องดูไกลดูประเทศอื่น
อืม
นะประเทศที่มีเสถียรภาพเขาก็มีการเจริญเติบโตที่
อืม
ชัดเจน ถ้าประเทศใดมีการสั่นคลอนด้วยเหตุผลอันใดก็ตาม
อืม
ในประเทศ ปัญหาอื่นก็ตามมานะปัญหาเปราะบาง สภาวะเปราะบางนี่มันมันมีปัญหาแทรกซ้อนอื่นได้ด้วย
ค่ะ
นะไม่ใช่เฉพาะปัญหานั้นๆนะ
อา ค่ะ
เวลามองอะไรต้องมองครบสามร้อยหกสิบองศาบวกบวก
อา
นะฮะบวกบวกก็คือบวกบนบวกล่าง
อา
นะทั้งอนาคตและอดีต
ครับ รัฐมนตรีครับแล้วในกรณีของเมียนมาที่เครื่องบินรบนี่คือตอนนี้คือจบแล้วใช่ไหมครับก็คือ
ก็จบไปแล้ว
อ๋อ
แต่ว่ามันมีอ่า
ไอ้เรื่องอย่างนี้มันเกิดขึ้นเมื่อยุคไหนๆมีตลอดเวลา
อืมอืม อืมอืม
ค่ะ
นะแต่ไม่ใช่ตลอดเวลาแบบทุกวันนะ
ครับ
อ่า
จบที่การการการเคลียร์ทางทางฝั่งทหารสู้ทหารอะไรเงี้ยครับ
คือคือจบตรงที่ว่าเขาไม่ทำอีกแล้ว
อืม
อ๋อแต่เขาไม่มีหนังสือมาเพื่อเป็นทางการอ๋อ
นะเขารับรู้ มีมีตอบมาแล้ว
ตอบมา
ติดมา
อ๋อ
แล้ว
แล้ว
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเล็กแต่
ค่ะ
อ๋ออ๋อ
เราทำเป็นเรื่องใหญ่ไม่สมควร
อ๋อเป็นเป็นหนังสือของรัฐบาลเมียน
อ๋อ
นะ
มาตอบมาหนังสือ
อะไรนะ
หนังสือ
ทางรัฐ
อ่าอ่าใช่
ทางการมา อ๋อ
คือเราไม่ได้เอาใจใส่ที่จะต้องไปบอกกล่าวให้ทุกคนเพราะ
อ๋อ
ค่ะ
เราถือว่าเป็นเรื่องเล็ก
อืม
ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันเหมือนลิ้นกับฟันน่ะ
อ๋อครับ
แต่
บางครั้งมันก็มีสิ่งที่
ครับ
ควบคุมไม่ได้อยู่ในภาวะที่มัน
ค่ะ
ครับ
เป๊ะๆอะไรไม่ได้มันมันมีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เห็นเห็นเมื่อวานฝ่ายค้านเขาก็ยังติงมาค่ะว่ายังไม่มีหนังสือมาเห็นมาชี้แจงให้ฟังอะไรเงี้ย
อ่านั่นเป็น นั่นเป็นอะไรของฝ่ายค้านนะฮะแต่หมายถึงประชาชนเราอย่าไป
ค่ะ
ครับครับ
กังวล
อืม
ครับ
นะฮะ
สารสารเอกสารเขาระบุมาว่าไงพอจะเปิดเผยนะ
อ่าก็ไม่
แต่ยืนยันว่าทาง
คือเป็นเรื่องปกติมันก็จะเป็นเอกสารเหมือนกับที่เรา
อืม
เองจะต้องเขียน
อืม
ค่ะ
นะฮะให้กับเพื่อนบ้านของเราถ้าเรามีกรณีแบบนั้น
ได้
เราไม่ได้ติดใจอะไรเลย
ค่ะ
นะฮะ
อีกอีกประเด็นหนึ่งค่ะรัฐมนตรีทราบเรื่องของครูแดนที่ถูกจับเรียกค่าไถ่ไหมคะที่คุณแม่เขามาร้องให้หนังสือมาถึงท่านดอนแล้วก็ทางสำนักงานตำรวจเพื่อจะประสานขอให้เข้าไปช่วยที่อยู่ในความดูแลของว้าแดงค่ะตรงนี้ทราบเรื่องหรือยังคะ
อ๋อไม่ไม่ทราบรายละเอียดอะไรเลยแต่ว่า
อ๋อ
แต่ว่ารับทราบอยู่ว่ามีการพูดคุยกัน
ค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่ นะฮะ
ค่ะ
เมื่อเจ้าหน้าที่ดูแลกัน นะฮะแล้วก็มีช่องทางวิธีการของการดูแล มันก็เป็นเรื่องที่
เดี๋ยวหมอรอ
ค่ะอ๋อขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมมีนัดอยู่นะฮะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ